ครับสวัสดีครับวันนี้ลุงนัทนะครับ สวน MNUP สวนนะครับ วันนี้ฝนตก2 ชั่วโมงนะครับ ดูให้ดูผล งานน้ำ2 ชั่วโมงเนี้ย อันนี้ถ้า น้ำมาก ท่วมนะฮะ แค่โคนพอดีเลยครับอินทผลัมของเราแต่ว่า ก็ยังลุ้นอยู่เพราะว่าช่วงนี้เราให้น้ำเยอะตลอดนะครับ แต่เราก็มาลุ้นอยู่ว่า พรุ่งนี้เช้านี่จะเป็นรูปแบบไหน จะแตกไม่แตก เพราะว่าอินทผลัมนี่ถ้าได้น้ำเยอะมันจะ กลัวจะแตกนะครับแต่ก็นี้ว่าช่วงนี้เราจะให้น้ำเยอะอยู่ตลอด น้ำเห็นไหมฮะ ปิ่มโคนเลยครับลงไปลุยเนี่ยครึ่งหน้าแข้งนะครับ ท่วมจริงนะครับตก2 ชั่วโมง อันนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่แตกไม่ร้าวถือว่าผมก็สอบผ่านนะครับ แต่ว่าต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ หรือ 4-5 ชั่วโมงแต่พอดีมันมืดนะ ก็คงลุ้นเช้ากันพอดี ว่ามันจะ แตกหรือไม่แตก ต้นอินทผลัมเนี่ยของเราเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ลุ่มหน่อยแต่ว่าผมทำโคกนะครับ ถ้าเราลงไปลุยในน้ำนู่น ก็น้ำก็ครึ่งหน้าแข้งนะครับ เนี่ยดูฮะล้นคันนาล้นทางเลยฮะ วันนี้ตกมากเกินฮะ ก็ประมาณสัก2 ชั่วโมงได้เต็มที่เนื้อๆเลยฮะ ตอนนี้เราก็ยังลุ้นอยู่ว่า เราให้น้ำอยู่ ทุกวัน มันจะแตกไหม ดูต้นเล็กๆแล้วกันนะครับเนี่ย ฉ่ำขนาดนี้ เกิดถ้าลูกไม่แตกเนี่ยพรุ่งนี้เช้าถ้าลูกมาไม่ ที่กำลังจะเข้าสีถ้าไม่แตกถือก็ผมก็ว่าโอเคนะ มองเห็นไกลๆนะครับ แจะโคนพอดีนะขนาดเราทำโคกมาเนี่ย เราลงไปลุยเนี่ยน้ำครึ่งหน้าแข้งนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยววิดีโอเดี๋ยวก็จะบันทึกไว้ก่อนเนี่ยพรุ่งนี้เราก็ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาไงเราก็จะ มา อัปเดตให้ดูนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับส่วนลุงนัทนะครับ MNUP ส่วนลุงนัทอยู่ใกล้วัดทับกระดานนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ วันนี้เรายังไม่ลงคลิป ให้ดูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะลงนะครับ วันนี้ถ่ายเป็น นั่นไว้ก่อน น้ำล้น ก็ไม่คิดว่าจะตกเยอะขนาดนี้ฮะ อันนี้จะเป็นโคเนตี้นะครับชุดแรกตัดหมดไปแล้วเหลือแต่ชุด2ที่ห้อยๆอยู่เนี่ยก็ยังลุ้นอยู่นะเพิ่งจะเริ่มเข้าสี นะ โอ้ตกเยอะมาก2 ชั่วโมงแบบตกเน้นๆเลยนะฮะดีว่าไม่มีลมวันก่อนมีลมไม่ตกเยอะ ครับ เดี๋ยวกลับนะ ไปอยู่ในกระต๊อบหน่อยนะครับมันได้ถ่ายไกลๆได้ อันนี้อยู่ในกระต๊อบเฝ้าสวนนะครับ ตกเยอะมากฝน ก็ยังลุ้นอยู่นะ ก็ เราลุ้นกัน50-50แล้วก็พรุ่งนี้ก็รู้นะ แตกไม่แตก ครับขอบคุณกันนะครับ ครับฝากกดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ MNUP สวนลุงนัทใกล้วัดทับกระดานนะครับ ครับสวัสดี